จังหวัดบุรีรัมย์เป็นที่ตั้งของโบราณสถานสำคัญสมัยอารยธรรมขอม และในปัจจุบันเป็นที่ตั้งของศูนย์กีฬาขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยสโมสรฟุตบอล สนามแข่งรถ และเป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจที่ดีเติบโตอย่างต่อเนื่องอีกด้วย จึงมีผู้ประกอบการทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ในวันนี้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์จะพาท่านมารู้จักกับผู้ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน มอก. เอส ในจังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะ
ในส่วนของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ก็อยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เรามีมาตรฐานที่กำหนด มก. เอส ประมาณ สองร้อยสามสิบ กว่ารายการแล้วนะครับ ก็ขอเชิญชวนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ทั้งภาคผลิตและภาคบริการ เข้าร่วมโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานอุตสาหกรรมตามเบอร์ที่ได้ให้ไว้หน้าจอนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ดีค่ะ ชื่อเสาวลักษณ์นะคะไกลกลางดอนค่ะ เป็นผู้จัดการร้านซูกิเดสโครงการมก เอสใช่ไหมคะ คือเขาจะมีหลักการหลักการที่แบบว่าทำให้เรามาปรับใช้กับทั้งพนักงานทั้ง อาหารหรือขนมในร้านนะคะ คือจะเป็นการแบบจัดจัดระเบียบจัดระเบียบจัดมาตรฐานของร้านให้มันดีขึ้นค่ะ มีความเป็นมาตรฐานมากขึ้นค่ะ สโลแกนของเรานะคะ จากหญ้าสู่เต้าจากเราสู่คุณค่ะทำให้ลูกค้าค่ะเชื่อมั่นในการบริการของเรามากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านแอลทวินคาเฟ่บุรีรัมย์ยินดีต้อนรับค่ะ เมื่อได้รับมาตรฐาน มอก เอส ทำให้ร้านของเรามีหลักเกณฑ์มาตรฐานให้บริการลูกค้า แล้วก็ทำให้ร้านของเรามียอดขายเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอขอบคุณสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่มอบโครงการดีๆ แบบนี้ให้เราค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านบัวแดงคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านบัวแดงคาเฟ่เป็นประเภทร้านกาแฟนะคะ จะเป็นเป็นการให้บริการในด้านของเครื่องดื่มและก็ขนมค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนี้จะเป็นในรูปแบบที่เป็นประเภทกาแฟนมโซดาและน้ำผลไม้ค่ะ ส่วนขนมจะเป็นในรูปแบบขนมเค้กขนมปังปิ้งและขนมบัฟเฟิลนะคะ แล้วก็ จุดเด่นของร้านจะมีมัสคอตบัวแดงขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้าร้านค่ะ เป็นจุดที่เห็นได้ชัดที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของร้าน ภายในอาคารร้านนะคะ จะเป็นในส่วนของ outdoor และ indoor ค่ะ จะมีโซนในห้องแอร์แล้วก็โซนในของบรรยากาศรอบนอกนะคะ
สวัสดีค่ะ อมรรัตน์จันชูวงศ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรม สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์ มีผู้ประกอบการที่ได้รับมาตรฐาน มก.เอส ในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สี่ ราย ทั้งหมด ห้า ใบรับรอง ได้แก่ หนึ่ง ร้านซึกิเดส จำนวน หนึ่ง ใบรับรอง เป็นธุรกิจการบริการขนมหวาน สอง ร้านแอลทวินคาเฟ่ จำนวน หนึ่ง ใบรับรอง เป็นธุรกิจการบริการร้านกาแฟ สาม ร้านบัวแดงคาเฟ่ จำนวน หนึ่ง ใบรับรอง เป็นธุรกิจการบริการร้านกาแฟ สี่ บริษัท เอ็ม เอส ยู คอร์ปอเรชั่น จำกัด จำนวน สอง ใบรับรอง เป็นธุรกิจการบริการกล้องวงจรปิด และการบริการติดตั้งแผงเซลล์แสงอาทิตย์
วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรม S หรือมก. S ซึ่งมก. S เป็นมาตรฐานสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นในภาคของบุคคลธรรมดา นิติบุคคล หรือแม้แต่วิสาหกิจชุมชนก็สามารถยื่นขอการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม S ได้นะคะ และสำหรับเอกสารที่ใช้สำหรับการยื่นคำขอได้แก่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองบริษัท เอกสารทะเบียนนิติบุคคล รวมถึงสถานประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ก็สามารถยื่นเอกสารเหล่านี้ประกอบคำขอเข้ามาได้นะคะสำหรับการตรวจประเมินมาตรฐานอุตสาหกรรม S นอกจากหน่วยงานจะตรวจในเรื่องของเอกสารที่ยื่นประกอบคำขอแล้ว ยังลงพื้นที่ตรวจประเมินในเบื้องต้นณสถานประกอบการว่ามีการดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดหรือไม่ และปัจจุบันนี้สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ยังเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นภาคบริการและภาคผลิตภัณฑ์ ก็สามารถยื่นคำขอรับการรับรองมก. S ได้ ผู้ประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม S จะทำให้ลูกค้าของท่านมีความเชื่อมั่นในคุณภาพของบริการและคุณภาพของผลิตภัณฑ์มากขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับการยื่นคำขอ มอก เอส ทำได้ สอง วิธีคือ วิธีแรกไปยื่นเรื่องด้วยตัวเอง ที่กองกำกับองค์กรด้านการมาตรฐานชั้น สี่ อาคารสมอ หรือติดต่อผ่านสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศ ในวันและเวลาราชการ และวิธีที่ สอง ยื่นเรื่องผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ไอ เอส ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ